ซลาตัน อิบราฮิโมวิชยอมรับตรงๆ ดึงมาร์คัส แรชฟอร์ดมาเสริมทัพเอซีมิลานไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มั่นใจใครๆก็อยากมาสวมเสื้อรอสโซเนรี หลังจากกระแสข่าวลือที่มิลานกำลังสนใจคว้าตัวแรชฟอร์ดมาแรงในช่วงหลายวันมานี้ โดยเฉพาะหลังเจ้าตัวถูกตัดชื่อออกจากทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายนัดทำให้ซลาตันซึ่งปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาอาวุโสของทีมออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยตัวเอง เขาเคยร่วมสนามกับแรชฟอร์ดสมัยค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดและยังคงประทับใจฝีเท้าของดาวยิงทีมชาติอังกฤษคนนี้อยู่เสมอ ซลาตันเปิดใจว่า ผมรู้จักมาคัสดีมาก ผมเคยเล่นกับเขาสมัยเขายังเด็ก ตอนนี้เขาโตขึ้นและเป็นนักเตะระดับท็อป เขาทำสิ่งดีๆให้ยูไนเต็ดมามากที่นั่นคือบ้านของเขา แต่ซลาตันยังเสริมด้วยรอยยิ้มอันเป็นเอกลักษณ์ว่า มิลานคือหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ใครๆก็อยากมาเล่นที่นี่แต่บอกตรงๆว่า นี่เป็นงานหิน จะโน้มน้าวใจเขาได้ไหมก็ต้องดูกันไป แฟนบอลมิลานและยูไนเต็ดคงต้องรอลุ้นกันต่อว่า ซลาตันและทีมรอสโซเนรี่จะเสกดีลนี้ให้เป็นจริงได้หรือไม่ แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ